หลังบ้านเนี่ยนะคะ การดูแบบจัดเต็มที่โทรคุยกับแม่หมอเนี่ยนะคะ เคสเนี่ยดูกันมาหลายปีแล้ว จนรอบล่าสุดนะคะ ดูไปเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ เราก็ดูเปิดเซตราย 3 เดือนออกมานะคะ การเงินการงานความรักสุขภาพดูแล้วสุขภาพของน้องเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะผ่าตัด น้องก็บอกว่าใช่แม่หนูอยากทำศัลยกรรมพอดีก็เล็งๆหาหมออยู่ เราก็แนะนำหมอไปค่ะ ปรากฏว่าน้องก็ทักหมอไปตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะคะ ทีนี้ตัวน้องเองไม่มีคิวว่างเลยเพราะว่าน้องงานเยอะมาก สรุปก็คือยังไม่ได้จองคิวกับหมอค่ะ วันนี้ล่าสุด 25 มกราน้องทักมาบอกว่าแม่หนูศัลยกรรมไม่ทันแล้วแหละ เหมือนจะได้ทำอย่างอื่นแทนนะคะ มีฝีขึ้นที่ตุ่มใต้จักแร้ก็เลยต้องผ่าตัดก่อนที่จะไปทำศัลยกรรมอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าดูดวงไว้ก็รอบคอบถ้าหมอดูทักนะคะ ก็มีอยู่แค่ 2 อย่าง ถ้าทักว่าจะมีการเปิดมีดผ่าตัดอย่างเงี้ย เราจะทำสวยแก้เคล็ดไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะทำเกี่ยวกับทำบุญ อุปกรณ์การแพทย์ยาแดงยาใส่แผลก็ได้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แม่นไม่แม่นดูเอาจ้า